กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี
ควัต วรขัตติย ราชนารีชนพิธีแห่งนี้ ขอประกาศสดุดีเฉลิมพระเกียรติ พระบาทที่ใต้ฝ่าพระบาททรงมี
อาตมาภาพอยากจะเปรียบไปเหมือนกับ ปริปูเรนติสาครัง เอวเมวะโร วินาศตุมาเตภวัตวัน